โอ้ย้ายแล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ก็จะย้ายกลับแล้วครับ ที่ว่าเราถมนะครับพอดีดินหมดนะครับพอดีเรามีธุระด้วยครับ ก็จะย้ายกลับบ้านก่อนครับน่าจะไม่ได้ทำสัก 2-3 วันนะครับ
พวกไถได้เสมอดีนี่
ได้เสมอตรงไหน
ยอดเลย
น้ำมันหมดโน
เออโอเครถไถไทยหมด
ยัง
ขับกลับถึงบ้านไหมนี่
ถึง
ไกลมาเยอะ
เลยดัน
โอ้โหผมนะมันเดะมันขี่ไปมันมอไซค์ไม่ได้นะรถไถนะ
ไม่ต้องให้เสร็จ อยากขับมาใส่พี่เวล่ะ
นี่เดี๋ยวผมลองขับรถไถดูก็ได้
ได้ได้
ไม่เคยขับรถไถมา
แล้วยังไม่ปลดไอ้นั่นออกเลย
กดได้
ปลดไอ้
ถ่ายอะไรเต้นหรอนะ
ฮะโอ้ไม่ไหว มันเสมอตรงไหนยังไม่เสมอไหน ดันไม่ได้กลัวน้ำมันหมด
ไปไว้วันหน้า
ไปไม่ถึง อันนี้เอาเข้าอูเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้มันอูเลยบ่ จัดไป พักครับน่าจะพัก 2-3 วันครับ พอดี ทางบ้านเท่าแก่นะครับก็ มีธุระนะครับ ไป เราย้ายกลับแล้วครับ นี่งาน 1,000 กว่าเที่ยวนะครับตรงนี้นะครับ ปั่นแล้วครับ เบม ปลดไอ้ ขับเคลื่อนซีโร่ไอ้เด้อ นะปั่น โซ่กันครับ ปั่นแท็ก ก่อนจะขึ้นนะครับ วันนี้ก็ รถดำ10 ล้อก็ไปจอดหมดแล้วครับเหลือแต่แมคโครกับ รถไถนะครับเราจะนำกลับอูแล้วครับ เอ้ย ออกสีไม่ได้นะ โอ้โห เหลือเจ้า X นะครับที่ยังไม่ได้ย้ายกลับนะครับ มันเอียงเลย เอา นะครับรถไถให้ ทีมงานขับไปแล้วครับ ไอ้นี่อยากขับรถไถเล่นกันเว้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่อู่ครับ อ๋อ เสร็จแล้วครับไปย้ายไง ไปไหนอ่ะ ฮะ โอ้ย เมื่อกี้ผมก็ดัน ดินยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า รถไถ จะหมดน้ำมันครับ เดี๋ยวกลับไม่ถึงอู่นะครับเดี๋ยว วนกลับ มาอีกรอบหนึ่งพี่เจ๊เลย X ดิ XC ดิ ขอ XCMG ดิเย้
นี่
ดูกันเลย เลย
ขอพี่กูไปแล้ว
โอ้ยเจ้า X ไม่ได้ไปนะครับเจ้า X น่าจะอยู่ งานนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ภูครับ เดี๋ยวกลับมาดันดินให้เขาให้เสร็จนะครับแล้วก็เอาดินมาให้เขาอีกครับเพราะว่า งานเรายังไม่เสร็จนะครับพอดีดินมันหมดพอดี กลับมานะครับ เอายัง โอ้ โอ้เดี๋ยวเอา ให้ มีสายไฟครับ เอาใครเอาไม้ลงวะ ปกติมันมีไม้ด้วย เอา เลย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 ผ่านผ่าน เลย เอาครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่อู่ครับ
ไปเลยขาเดี๋ยวบอกผม ไม่หมดแน่นะ
อ่ะ มาถึงแล้วครับมาถึงอู่แล้ว เดี๋ยวรถไถครับรถไถยังขี่ตามหลังครับ เอาลงมานี่ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับนี่ที่จอดครับ โอ้สงสัย ไม่ได้เอาลงครับ โอ้ยมีถังเปล่าครับ มือนี่มีแต่ถังเปล่า โอ้ได้ ต้น มะม่วงมาด้วยครับนู่นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ